ตอนเช้าอะต้นอ้อมานั่งไลฟ์สดร้องเพลงแล้วหันหน้า
เดี๋ยวก็ลืมอีก
ดึกจัง
หันมุมกล้อง pan ไปทางองค์ปู่สวย
ดึก
โอ้
มาก
จัง
อ่ะถูก
FC ชอบมาก
เป็นห่วงนะ
หน้าบ้านมาที่พีทหันไป
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
เมื่อกี้นี้ผมนั่งตรงนั้น
เขาบอกว่า
มากๆค่ะเพราะว่า
ปุ๊บ
โหงวเฮ้งดีมาก
นั่งตรงนี้ปุ๊บ
แม่ดามาให้ลุง
มองไปเออมันดูสวย
แล้วตรงนี้น่ะ มองไปปุ๊บมุมองศามันได้กับเสียนองค์ปู่พอดี
มาให้ลุงบ่าวหอมทำ เรื่อง
อันนี้เขาเรียกฮวงจุ้ย
การเข้าโฆษณาค่ะแม่ดา
สวยมาก FC
ไม่ได้
ทำ
ชอบ
ไม่ไม่ได้โงเฮง
ผิดก็เลยต้องกลับมาใหม่นะ
เหรอคะ
โงเฮงเกี่ยวเรื่องใบหน้า
อ๋อเหรอ
แต่ไม่ต้องเป็น
อัน
FC
ห่วงนะคะ
นี้เรียกฮ
บอกว่า
ขอบคุณมากๆ
วงจุ้ย
ค่ะ FC บอกว่าดีมากตรงนี้อ่ะ
ค่ะ
ดีมาก
นครสวัสดีนะคะทุกท่าน
ท่านทนายบอกว่ามันเป็นฮวงจุ้ยนะคะ
ฮวงจุ้ยครับไม่ใช่โงเฮง
ป้านิด ดูช่องยายบุญนี่ค่ะ
โอ้ดีแล้วครับ อย่างนี้แหละฮะสบาย
ผม
อ่า
ผมเคยไปซื้อตอนมันมาที่ครั้งแรกเลย
นิสกุลนครสวัสดีค่ะ
ผมซื้อให้
ทางชายดีกว่า
ป้านิดเยอะ
ถ้างั้นเข้าไป
เอา
พี่พี่แซมเนาะ
ไม่ใช่
อ่า มาที่พีชมีแจกซ้อมป่ะครับ
ก็
เข้าไปยังคะ
เนี่ย
ครับ
มีอ๋อ
เข้าไปยัง
ป้านิด
อ่ายังไม่มาค่ะเดี๋ยวเขาตัดเมื่อวานนี้เดี๋ยวเขา
ครับคุณป้าดีใจ
ส่ง
ส่งมาให้ค่ะ
มากๆครับที่
มีพรุ่งน่าจะ
คุณป้า
แต่ไม่
ไม่เกินสองวัน
มา
ไปเยอรมัน
เนี้ยค่ะ
โอเคไว้ชาอร่อยนะ
แสดงว่าจะ
กล้วยด้วยครับ
ไปเยอรมันไม่ได้เหรอครับ
กล้วยกล้วยพี่
กล้วยอร่อยนะ
หรือว่ายังไงเอ่ย
ไม่ไหว
ของมาดีพีท
อ่ะแม่ฝากให้พี่แอนหน่อยค่ะ
ดีครับดี
พี่แอนนะคะ พี่แอน
ใช่
ป้านิด
ดูใส่เสื้อ
นะคะ
ไม่ยากหรอกเวลาลูกไปข้างนอกก็ให้ลูกใส่ใช่ไหม
กลับข้าง จ้ะ
ช่วงนี้อะ
ป้า Channel
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ายังอยู่ตรงนี้ไม่ต้องใส่ไม่เป็นไร ที่กกอกมันเป็นเมืองปิด ถ้าไม่ลงสกลไม่ลงไปข้างล่างไม่เป็นไร
โก้โก้โก้แจกให้
นครคุณป้า
นะไม่เป็นไรอ๋อมัวมัวมัว
หน่อย ถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวแม่
เพียง
อ๋อแจ่มเลย
ข้าวเที่ยงหรือยัง
นะสองพันเดี๋ยวแม่สั่งให้
ของส่ง
แต่ตอนนี้ผมลำบากแล้วเสื้อผ้าผมโทษทีครับ
เดี๋ยวแม่จองไว้อยู่แม่จองไว้
จะตีกลับ
เสื้อผ้าผมต้องซื้อใหม่หมดเลย
สองพันเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จองไว้ให้หนูใส่อยู่
ก็กูกางเกงแม่งยุ่งเลยทีนี้
เดี๋ยวเขาก็
เป็นไง
มัน
อันนี้หมดแล้ว
นะ
มันผอมลงนะ
มันมันเสื้อตอนนี้ต้องเหลือเป็นไซส์
จะวันสงกรานต์หรือเปล่า
XL ธรรมดาไม่ใช่ 2XL แล้วนะ ต้องย่นลงมา
ต้องการ
วันจันทร์หรือเปล่า
อืม
แล้วก็กางเกงก็เหลือ 42
นู่นไงหาดูได้
เดิมทีใส่ 44 45
ดูเน็ตด้วย
ครับ
อ๋อเหลือสี่สองโอ้สามนิ้ว
ตอนเหลือ 42 เพราะต้องเผื่อเผื่อก้น เอวอะ 41แต่เผื่อก้นนิดนึงนะครับ
แม่ถ่ายให้เห็นหน้าด้วยขนาด
ชาบูยังกินเหมือนเดิมไหมครับเนี่ย
กินดิมันแล้วยังกินกับไอ้อาจารย์เดย์อยู่ไหนอะ
น้องก้าวพี่สั่งไปทางไลน์แล้วนะ
อาจารย์เดย์ไปไหน
โอเคครับเดี๋ยวผม
ยังไม่
อาจารย์เดย์กลับไปยัง
เข้าไปรับออเดอร์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ยังไม่เห็นหน้า
ก็เมื่อวานยังกินชาบูกับอาจารย์เดย์คอลหม้ออยู่เลย
หลังจากผมลงไลฟ์นะเดี๋ยวผมจะเข้าไป รับออเดอร์ให้นะครับ
เขาวงครับ
เชื่อของแม่บอก
เขาวง
พี่บุญพานะครับ
หนูเชื่อของ
อ่าร้านร้านประจำนะครับของพี่สมเกียรติทนาย
หนูติด
คือมันไม่มีที่กิน
อืม
มันต้องไปกินร้านนั้นเนาะ
แต่อร่อยนะครับ
แล้วของของหนูทำคอนเทนต์อะไร
จ้า
หนูคิดว่าหนูจะทำคอนเทนต์อะไร สมมติเราคิดว่าเรา
ก็สนใจนะครับผม
เราอยากจะขายความคิดอะไรเรา
ผลิตภัณฑ์อะไรก็สั่งในนามโกโกไลท์ได้นะครับ
การลำเราลำด้วยเหรอเวลามีลำ
ใช่ค่ะนาคน้อยหนึ่งหกแปดเก้าค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ค่ะ ชื่อช่องค่ะ
นะ ทำไมต้องหนึ่งหกแปดเก้า
พระอาจารย์พลเขาชอบเรียกพระอาจารย์พล
อ๋อ <laughs> งงอยู่ทำไมต้องหนึ่งหกแปดเก้าอะไรนะนะ
เอ้าหนึ่งหกแปดเก้าไปทะเบียนรถผมดิ
เหรอ
หนึ่งหกแปดเก้า
ก็โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปดูเขาตรงนั้นหน่อยหนึ่งเนาะไปดูเขาช่วยนิดหนึ่งช่วยกันนิดหนึ่งก็ทำเถอะครับ
ครับครับ
YouTube ดี มันเป็นหนึ่งอาชีพนะ มันคือผู้สื่อข่าว รู้ไหมเวลาไอ้พวกนี้ไปตั้งอยู่หน้ากล้องโรงพักโรงพักหนาวเลย เขาคิดว่านักข่าววันนั้นผมไปพุทธไทยสงฆ์ไอ้ต้นพี่เสนพอตั้งกล้องทนายพานักข่าวมาด้วยเหรอครับ พานักข่าวมาด้วย เพราะสมมุติช่องหนูมีคนดูอยู่ห้าหมื่นคนห้าหมื่นคนห้าหมื่นคน
แต่ก่อนพี่สั่งกับคุณ
ถ่ายทอดทีหนึ่งเป็นแสนคนนะ
แหม่มสารพัดยำแต่ตอนนี้ไม่รู้เขาหายไปไหนน้องรู้ไหม
วันหนึ่งเป็นแสนสองวันสองแสนสามวันสามแสนนะมันไม่น้อยน้อยน้อยนะมันเยอะนะ
อ๋อพี่แหม่มสารพัดยำเหรอครับ
เพราะนั้นต้องต้องหัดพัฒนาไปเรื่อย
ผม เอ่อไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อันนี้อันนี้เข้าเข้าหลักเกณฑ์ยัง
ว่าพี่เขาอยู่ไหนนะเดี๋ยว
ได้ถึงอันนี้ยังชั่วโมงทำอะไรได้ยัง
ชื่อไลน์ของพี่
ยังเลยค่ะ พี่ทนาย
อ๋อ
พี่น้ำอ๋อผมเห็นแล้วครับ ID ไลน์ตัวนี้เนาะคือชื่อไลน์นะครับเนาะชื่อไลน์นี้ผม
ต้องหาคอนเทนต์อีกที ขายความ ไม่ต้องเรียนแบบเขา
ไปไปเออ
ขายความตัวของเรา เราอยากจะ present เกี่ยวเรื่องในความคิดของหนู หนูคิดว่าพญานาคมันดียังไง พูดตามความรู้สึกของเราอะแค่นั้นเอง หรือเรารู้สึกว่าคนกกอกอยู่ตรงนี้แล้วเออมันอบอุ่นดีนะมัน มันก็มีหลายรสชาตินะ บางทีก็ขัดไปขายความคิด แต่ไม่หมิ่นประมาทใคร พูดแบบแนวกว้างๆไป หรือ เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมเมื่อกี้ที่บอกเรื่องลำอะหนูว่าการลำเนี่ยมันเป็นอะไรที่ส่งเสริมหนึ่งอ่าศิลปะเสืบสารสืบสารอ่ารายได้ก็มีอีกอย่างหนูก็ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ว่าไป
ใครที่ทักไลน์เข้ามาเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านนะครับหลังจากที่ผม
นะแล้วแต่ครับเยอะแยะเลย หนูไปกินน้ำหรือยังครับมีของกินทั้งวันเลยแถวเนี้ยเห็นไหมกกกอกเขาเรียกว่าเป็นโมเดลเลยนะ
ไลฟ์จบนะครับ
มีที่อื่นพยายามจะเลียนแบบนะ ไม่ได้เลียนแบบเรื่องสร้างพญานาคนะ ไม่ใช่นะเขากำลังสร้างกลุ่มยูทูบเบอร์เหมือนกัน ผมก็กำลังจะสร้างที่สกลในเรื่องจริงนะ ไม่พูดเล่นนะ
อืมครับ
สร้างที่สกลเพราะอำนาจของ YouTube อำนาจของการสื่อสารตรงนี้เนี่ย โอ้โห มันมากเหลือเกิน อะพูดตรงๆเลยก็ได้ อนาคตถ้าผมอาจจะเล่นการเมืองผมอาจจะลงสสหรือจะลงสจหรือจะลงไอ้นายกอะไรก็ช่าง
ครับ
การมียูทูบเบอร์เป็นตัวนำนำเนี่ย มันมันดีกว่าการเดินไปแจกใบหน้าบ้าน
นำเรือ
เพราะทุกคนมีกล้องอยู่แล้ว ไอ้ตัวนี้ทุกอันอยู่แล้ว
นำเส
สามารถเข้าดูเราได้เลย
นำเสนอเลย
นโยบายแนวความคิดรูปร่างหน้าตาเรา วิธีการพูดเราผลงานเราเห็นภาพด้วยการดูจากดูทูพูดให้ปากเปียกปากแฉะให้ตายสามชั่วโมงอยู่บนเวที พี่น้องครับ พี่น้องครับเดี๋ยวลืม
สวัสดีพี่ ยุทธนันท์นะครับ
ไม่มีประโยชน์ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมกำลังสร้างกลุ่มอยู่ ผมกะจะเอาสักยี่สิบ
ที่ในเมืองเหรอ
จะลงแบบเป็นสมาชิกไปเลย แล้วก็เวลา
ไงโกโกไลท์
ผมก็คนหนึ่งเอาครับ
อะ เวลาเวลามีงานมันจะมีรายได้ให้เลย
สายสกล
ครับ
เช่นถ้าเป็นงานใหญ่
ครับ
จะมีรายได้ให้เลย
อื ม
อย่างอย่างสมมติอ่ะสมมติเรื่องการเมืองใช่ไหมเขาจำกัดอายุทุบนี่ต้องเสียเงินนะ คือผมต้องเสียนะ เวลาพายูทูบเบอร์ไปไปหาเสียงต้องจ่ายตังค์นะเขาคิดเป็นค่าใช้จ่ายเด้อ
อย่าไปดังกับ TikTok นะ
เวลาปราศรัยใช่ไหม
อ่าก็กฎกฎหมายเขาคิดเป็นเงินเด้อ
เวลาปลาใส่
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นผมอาจจะต้อง
อย่าไปดังกับ
รีบกลับไปน้องนะคะโอเคครับผม
จ่ายคนละห้าหมื่นห้าหมื่นหมื่นแต่เหมาเลย
พี่แอนรู้ได้ไงว่าหนู
ทักไลน์ไว้เลยนะครับทักรายละเอียดไปเลยเดี๋ยวผมเข้าไปตอบนะครับหลังจากที่ลงไลฟ์สดนะครับ
แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งเหมาเลย ตีเป็นเป็นตีเป็นรายจ่าย ได้พรรคการเมืองสนใจ
สวัสดีค่ะลงหัวปลือด้วย
เดี๋ยวผมลงไลฟ์สดแล้ว
ลงหัวค่ะนะ
นะครับมีโอกาส
ผมจะเข้าไปตอบนะครับ
ขออนุญาตลงไลน์นะคะน้องไลน์จากเครื่องร้อน
มีโอกาสเป็นรายได้ที่มั่นคงได้
ครับครับ
นะคะขออนุญาตลงไลน์ก่อนนะคะ
มีรายได้ได้มีโอกาสนะ นี่มันเป็นแค่แนวความคิดนะ
นะคะ
เป็นไปได้นะผมว่า
เป็นไปได้นะแต่ทุกคนอย่าไปตีความว่าผมจะต้องไปตรงนี้นะ
ขออนุญาตลงไลน์ก่อนนะคะ พักเครื่องก่อน
เป็นแนวความคิดนะ
พักเครื่องก่อนนะคะ พี่
ค่ะ
แต่
มอมแมมพี่กำปอนนะคะ
แล้วยิ่งบอกว่าสมเกียรติมาหาลุงพลนี่นี่เอ่อจะไป
ขอบคุณนะคะ FC ที่
หาหาเสียง
เล่นการเมือง เล่นมาก่อนจะมาเจอลุงพลอีก
เครื่องเด้อ
อืม
อยู่กับพรรคการเมืองมาตั้งกี่พรรค
เครื่องร้อนเน็ตเอ
นะครับ
เออแบตก็หมดด้วยนะคะ
อีกอย่างหนึ่ง
สบายสบายค่ะน้องไม่ต้องรีบค่ะครับผม
เราต้องเป็นดาวฤกษ์เราอย่าไปเป็นดาว ดาวเคราะห์ ไม่ต้องอาศัยแสงใครไม่จำเป็น
ขออนุญาตลงไลน์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้ตั้งโต๊ะดูหมอก็ได้นี่
เก้าอี้เหมือนกันนะ
แล้วมุมนี้ตั้งโต๊ะดูหมอดูไปเลยนะ
เดี๋ยวหนูจะไปเรียนหนูจะไปเรียนดูไพ่ยิปซี
อ่า ตั้งโต๊ะดูเออตั้งโต๊ะดูหมอเลยหมดเรื่องเนี่ย
ตั้งลูกแก้วใสๆใหญ่ๆเลย
เออ แล้วก็เขย่านะไม่ไม่ใช่ใช่ไหม
ฟ้าทลายโจรร้อยห้าสิบค่ะ
เอ็มเนอร์
สองร้อยห้าสิบ
แมวแมวซองหรือยัง
พี่เอ็มเชิญ
ไม่เห็นหน้านานนะครับเอ็มเดอร์ของเรา
ผมชอบกินชาเออกินชาประจำผมปกติเมียผมจะใส่
มีซองด้วยเหรอ
เปิดกระบอก
ครับ ของพี่อยู่กับ
มีของพี่ด้วยเหรอ
อยู่อยู่ตรงนู้นลีอาลีอาลีอา
กับ มันอยู่นู่นครับดีอาอยู่ตรงนู้นครับ
อ๋อ
อันนี้ อันนี้ด้วย
หนูเชื่อแม่อยู่
ใช่ไหม
ค่ะมีอันนี้ด้วย
โอ้
นี่เปล่าครับ
ถามว่าหนูเชื่อแม่อยู่ใช่ไหม
หาคนเลี้ยงกาแฟ
พอดีผมเพิ่งมา เดี๋ยวพี่กำลังจะลงละอุ้ย
ไม่มาดูก่อนเพราะส่งไม่ได้
ฮะ
หันบอกว่าบ่ายโมงกู
อืม
จัดรายการนะ
เออ
ค่ะ
ทันทัน
นั่นนี่เหรอ
ไป
ขับรถสิบ อีกยี่สิบนาทีต้นเนี่ย
ฮะ
ไม่ทันแล้วพี่มาแล้ว
โอ้
เหรอ
ยกเว้นจรวดอย่างเดียว
อืม ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวต้องบอกเขาก่อน
เลื่อนได้ไหม
ง่ายให้เขาเปิดเทป
อ่า เปิดเทปรอ แล้วท่าน
ไม่ให้เขาเปิดเทปไปเลย
อ๋อ
ผมมีอัดทิ้งไว้
ผม
หาคนเลี้ยงกาแฟอยู่
ผมไม่ยากเยอะแยะไป
อืม
พี่เอ็ม
ไอ้ไอ้จักเกียร์
พี่เอ็ม
อืม
แจ็กกี้ไปกับลุงไทยบ้านนอกบอกหรือไปกับไป
อ่า
มันมีซองมันด้วยนี่
จักรีจักรีนะ
มีผมเห็นรีอาร์อยู่
เอ็นเดอร์
อ๋อเขาบอกว่าบางทีให้ผมไลฟ์สดตรงนี้ได้เลย
อ่า
แล้วเขาถ่ายทอด
อ๋อ
YouTube ไปเลย
อ่า
เขาบอกทำตรงนี้ได้เลย ถ้าทนายอยากจัดรายการตรงนี้นะ เดี๋ยวลองถามมาดูหน่อย
เอาไหมครับ เอาไหม
โอ้เราก็ตั้งตรงนี้เลยแหละ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะถาม
ลุงนภาบอกท่านทนายน่ารัก
อืมหอมลงแล้วตอนนี้สุขภาพดีขึ้นดีขึ้น
คลิปคลิป
ได้ค่ะคุณพี่สมพี
ขนาดวันนั้นนั่งถ่ายนี่อะโหลนะเขาเอาเอายาไปเล่นเลย
ส่งใหม่นะคะ ส่งใหม่นะคะบอก
ฮะว่าไงนะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวลองส่งมาใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ของผมไม่เห็นที่อยู่นะครับ
โอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ
ชื่อที่อยู่พอพอ
ฮัลโหล
ทนายคุยโทรศัพท์ก่อนนะครับ
อ้าว
ให้คุยโทรศัพท์เดี๋ยวออกมากับแป๊บนึงครับ
นี่จะโทรหาจากกิจโทรเป็นเบอร์น้องเหรอ?